มื้อนี้เฮาสองคนสิมาอัปเดตข่าวสารของแม่แพรวพราวแสงทองโอ้โหมื้อนี้งานก็หลายเด้อมื้อนี้
ค่ะ
วันนี้มีสองงานแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีอ่าช่วงนี้ทัวร์เนาะทัวร์
อืม แม่นค่ะ ช่วงนี้เป็นอัน on tour
on tour ระยอง กรุงเทพแถวๆปริมณฑลแถวๆนั่นแหละเขตภาคกลางตะวันออกใกล้ๆกันนั่นน่ะพี่น้องแล้วที่นี่อ่าก็ไปขึ้นกับแม่ใหม่ด้วยนะ
แม่นค่ะ สามวันติดวันนี้น่าจะวันสุดท้ายในการขึ้นร่วมกันปะทะใหม่พัชรีชัยเลิศ
สามวันติดแมนปะทะเออเพ แมน
เออ
อ่าแล้วเมื่อคืนน่ะอ่าแม่แพรวก็อยู่ที่ที่ไหน เนี่ยล่าสุดอยู่ที่ อะไรนะเมื่อคืน
เมื่อคืนทำการแสดงร่วมกับพี่ใหม่พัชรีคือกัน
อยู่ปู่เจ้าสมิงพรายสามสิบเมษาเมื่อคืนเนาะอ่า
ค่ะ
อยู่ปตทปู่เจ้าสมิงพรายมันไปดีแท้มองนี่ แต่ว่าไปมองนี่ไปย่ามใดนั่นคนกับอายะคนก็หลายเด้อ
พอไปปีใดคนหลายเพิ่นก็อยากจ้างไง
เออ เออ
เออ เพิ่นก็อยากจ้างแทบซุปี
เด็กเด็กก็ชมฟรีไม่เกินสิบสองปีก็ชมฟรี
ค่ะ
แล้วก็บัตรในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่น้องที่ปู่เจ้าสมิงพรายเนาะก็ไปบ่อยนะ
พระประแดงบ่
พระประแดงเอออืมเมื่อคืนนั่นมือมือแรกนี่ก็อยู่พระประแดงได้ล่ะสาวเนยนี่ไง
ค่ะ น่าจะเป็นงาน งานของเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็จ้างมา
อืม งานงานวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาเวทีแรกหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนสามสิบพระประแดงอาเขตแพรวพราวปะทะใหม่พัชรี เวทีสองร้านอีสานอินเตอร์ปิ่นเกล้าตีหนึ่งสามสิบค่ะพี่น้องมื้อนี้กะไปให้กำลังใจแม่แพรวกันหลายๆ แล้วก็อ่าเมื่อคืนก็ส่งงานขอบคุณอ่าพระประแดงโปรโมชั่นพระประแดงอ่าโปรโปรโมชั่นเนาะเพิ่นกระแทกหาค่ะพี่น้องนี่แม่แพรวแท็กหา
ค่ะ นะคะพระประแดงโปรโมชั่นนะคะขอบคุณงานในเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
แมน แมนขอบคุณแฟนคลับที่น่ารัก ขอบคุณกำลังใจดีๆ ของกินของฝากจากพี่แพรพี่นก พี่จิ๊บพี่หมวย พี่ขวัญ พี่แอล และพี่ๆแม่ๆบ้านฮักน้องเพลง บ้านฮักน้องวินเนอร์ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่มนอังกฤษ หนึ่งพัน บาท ขอบคุณพี่ติ๊กลาสี หนึ่งพัน บาท ขอบคุณแม่อ่าพิษอเมริกาด้วยนะคะ ขอบคุณติ๊บหน้าเวทีจากทุกๆคนนะคะ อบอุ่นมาก แฟนคลับป๊า
เบิ่งติล่ะพี่น้องแฟนคลับรุม
ด ว่าแต่ยายแพ้วไปใส่เนาะว่าแต่เกิดแพ้วไปใส่มันตีล่ะพี่น้องยายแพ้วไปใส่มาสองร้อยได้เมื่อคืนนี่ แล้วก็มีรับเชิญใหม่พัชรีไปด้วย
ค่ะ
เนี่ย
คุ้มมาก
ของกิน
สองร้อยเทิงใหม่เทิงแพรวพราว
แมนถือว่า
แต่พอคนหลายพี่น้องเบิ่ง
แมนถือว่าคุ้มแห้งพี่น้อง
ค่ะ
ม่วนคักเลยเนาะเมื่อคืนเนาะม่วนทุกมื้อเลยเนาะแล้วแม่แพรวก็ได้อัปเดตชุดใหม่ตัวเองด้วยนะวันนี้ ก็มาในลุคแบบสีขาว
ช่วงนี้ช่วงวาไรตี้ของแพรวพราวแสงทองก็สิเป็นชุดแนวนี้นะคะส่วนมาก
อืม แมน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เออ
ค่ะ
เป็นชุดออกแนวเซ็กทรงเซ็กซี่อะไรหน่อยเนาะ
อ่า
เมื่อคืนก็ปะทะกับใหม่พัชรีนะคะ
เย็นนี้ก็รอดูว่าจะมีอัปเดตใส่ชุดใดแล้วก็
อ่า เย็นนี้ก็ปะทะกันอีก
แมนค่ะปะทะกันอีกสำหรับแพรวพราวกับไมค์พัชรีค่ะ
อืม แมนค่ะพี่น้อง อ่า ยังไง เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าทำไมน้องเพลงพิมลดา ไปนอนกับแม่แพรวแค่นี้เขาก็เอามาเป็นดราม่า
มันมีคอมเมนต์ไงพี่กุ๊ก
คอมเมนต์แล้วแม่แพรวก็ไปเห็น
เออ คือบ่ได้เมนว่าบ่ได้เมนเป็นคำถามเมนเป็นคำแบบ
เออ คอมเมนต์ว่าเป็นหยังพิเศษแมน
พิเศษอิหยังกว่าหมู่เออมีหยังพิเศษกว่าหมู่ติ
มีความพิเศษอะไรทำไมแพรวพราวกับน้องเพลงสนิทกันกว่าคนอื่นทั้งที่น้องเพลงเพิ่งเข้ามาใช่ไหม
เออ ใช่
คำถามประโยคนี้ใช่ไหมแล้วแม่
ประมาณนี้
อืมแล้วแม่แพรวก็เลยมาตอบพร้อมน้องเพลงแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ว่าพิเศษอหย่างน้องเพลงคือได้มาอยู่กับแม่แพรวขึ้นรถกับแม่แพรวไปกินไปนอนกับแม่แพรวกว่าคนอื่น
เออ มีเหตุผลอะไร
มีเหตุผลอะไร
เพิ่นก็อัดคลิปออกมาชี้แจงให้เราได้รู้
อ่า ใช่ แม่แพรวก็บอกว่าดราม่าทำไมน้องเพลงได้มานอนกับแม่แพรวนี่ค่ะพี่น้องสิเปิดให้ฟังค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อืม
นะคะก็เห็นอยู่คอมเมนต์หนึ่งแบบว่า สวัสดีค่ะ
นี่ไง
วันนี้มาอัปเดตกับน้องเพลงนะคะ ก็เห็นอยู่คอมเมนต์หนึ่งแบบว่า เอ้ยเป็นทำไมแบบว่าเห็นน้องเพลงมากับบอสบ่อยทั้งที่แบบว่า คือบ่ได้ไปน้ำนักร้องคนอื่นดูพิเศษกว่าคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่จริงนะคะ ที่จริงก็คือน้องกับนั่งรถบัสนั่งพีพีแหละพี่น้องแต่ แต่ว่าคือแพ้วหนาให้น้องมา
ค่ะ
มานะแพ้วเพราะว่าบางเทือมันมีงานถ่าย เอ็ม วี มีงานเข้าห้องอัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
เราก็อยากให้น้องได้ฝึก อ่า คืออยู่นี่นะเขาได้พูดได้คุยได้เว้า
อืมอยู่นำกัน
บางทีเราก็มีการถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยสินะพี่น้อง
ใกล้ชิดกัน อืมถูก
มันก็ง่าย แต่บางบางเทื่อน้องก็ไปนั่งรถบัสอยู่ เออบางเทื่อก็มานั่งแม่แพ้วจังสินะ
อืม
มันก็แล้วแต่นะคะ แล้วแล้วแต่เพราะว่าบ้านหลังนั้นก็คือ มันก็หลายคนละกันนอนก็มันก็อัดกันหลายคนแล้ว
อืม
เราก็แบ่งแบ่งมานอนบ้านหลังนี้ด้วยจังสินะพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องก็บ่ต้องด่ามงด่ามาอีหยังก็คือทุกคนก็อยู่ในความดูแลของแม่แพรวอยู่แล้ว
อืม
อยู่ในสายตาอยู่แล้วเออบ่ได้ไปไสเออแม่กับเบิ่งลูกมิต่อไปนี่สิมีลูกอะไรเบิ่งแม่
เออ ในสายตา อืม
แต่ว่าหมู่บ้านนี่เด้เขินผู้บ่าวอันเพิ่นซื้อหยังปานอันเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยแหมจังไดจัง
อืม อืม อืม
แต่แค่รูปอะค่ะ โอ้ยมีลูกนะฉันจะไปแก่งอยู่ เออเลิศวาสันนี่เพิ่นกำลังเป็นสาวลูกกำลังเป็นสาว
อืม เออกำลังเป็นสาว
ค่ะ
แม่ก็กำลังเป็นสาว
แม่กับสาวโสดนะจ๊ะ
พี่น้องว่ามีอย่างมูไข่มีแต่เฮ็ดงานแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
อืมอืม
เอฟ ซี
นั่น
โอ้
ช่วงปิดวง รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ช่วงปิดวง
และเอฟ
จะไปอะไรเนาะ
ซีก็ต้องแบบตื่นเต้นแน่นอน
มวนค่ะ
อ่า
มวนไปนะ
และก็คือวิหลายพี่น้องพี่น้องพี่น้องเราติดตามด้วยเห็นหมูข่อยว่างก่อนตอนนี้คิดคิดงานไปแล้วคิดงานไปหลายแห่ง
ปิดวงเดือนไหนเนาะมิถุนากรกฎา
นี่เบิ ง มีการพกโลชั่นน้ำหอม
เออไปขายของ
อื
โตเกียว
ม
ก็คือถ้าช่วงปิดวงเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ท่า
พร้อม
เอฟ ซี แล้ว
อืม
คิดคอนเทนต์ไว้แล้ว
อ่า
เออแล้วก็ยังไงพี่กุ๊กสรุปประเด็น
ประเด็นก็คือ
เออ
คนจะจับตาแม่แพรวกับน้องเพลงตลอดตั้งแต่มีดราม่าดราม่าแม่แพรวน้องเพลงก็มาคู่กันเลยแม่แม่แพรวก็พยายามออกมาปกป้องน้องในทุกๆเรื่องค่ะพี่น้องพยายามออกมาอ่าชี้แจงเนาะถ้ามีโอกาสก็ออกมาพูดในเรื่องนี้ก็คือคนอะคอมเมนต์แกเห็นอยู่คอมเมนต์นึงว่าทำไมพิเศษอะไรกว่าคนอื่นเพิ่นก็ได้ตอบแล้วว่าเพราะว่าร่วมงานกันอ่าน้องเพลงน่ะจะรับเชิญกับแม่แพรวบ่อยแล้วก็ถ่ายงานถ่ายเพลงเออถ่ายเพลงถ่ายงานแล้วก็ถ่ายคลิปบ่อยน้องเพลงน่ะก็เหมือนว่าพอเข้ามาอยู่กับแม่แพรวเนาะตอนแรกก็อยู่กับแม่แพรวพอวิกแม่นบ่ล่ะพอพอวิกแยกทางกันแล้วก็อยู่เลือกอยู่กับแม่แพรวแล้วแม่แพรวก็ต้องดูแลในเรื่องงานหลายๆอย่างคิวงงคิวงานแล้วก็สอนคอยบอกคอยสอนน้องปรับปรุงหนุ่นนู้นอย่างนี้นะการทำงานเออการร้องเพลงการนู่นนี่นั่นต้องบอกอยู่แล้วเพราะว่าน้องเป็นน้องใหม่
ค่ะ แม่น ค่ะ ใช่ต้องไปถ่าย เอ็มวีถ่ายงาน ค่ะ น้องยังเด็กด้วย อายุสิบเจ็ด
แมน
น่าแฉบ่บ่ทันได้อ่า
น้องใหม่
บรรลุด้วยซ้ำ
ใช่ก็คือต้องคอยบอกคอยสอนอยู่แล้วค่ะพี่น้องต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยสมาเนาะต้องดูแลแมนต้องดูแลอยู่แล้วแล้วบวกด้วยงานน้องน่ะส่วนมากก็จะคู่กับแม่เนาะแม่แพรวเนาะเพราะว่ามือก่อนน่ะเห็นบอกไป
ค่ะ แม่น ดูแลเป็นพิเศษล่ะเอาง่ายง่ายซะ ค่ะ อ่าลูกทุ่งสแควร์ด้วยกัน
อ่าลูกทุ่งสแควร์ก็ไปด้วยกันแล้วก็ใส่ชุดแม่ลูกคู่กันสีชมพูหวานแหววค่ะพี่น้อง
สุดคูล นั่นแหละ
อ่าแต่ว่าแฟนคลับเขาน่ะบ่ได้มีหยังเดแฟนคลับนะก็ดีให้กำลังใจตลอดแต่แฟนคลับอ่าแต่คนที่ไม่ชอบไม่ได้เรียกแฟนคลับหรอกคนที่ไม่ชอบเขาก็จะจะพูดแซะอันนี้อยู่ตลอดเออพิเศษอะไรเขามาแซะอยู่ตลอดมันก็เป็นธรรมดาเพราะว่าคนดังคนมีชื่อเสียงยังไงมันก็ต้องคู่กับดราม่า
เข้ามาดูเข้ามาส่องแล้วทำไมเออ แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะเออเพิ่นกะพยายามเออปล่อยผ่านบ่ค่อยมีหยังดอกแต่ว่าอ่าแฟนคลับนี่แหละก็เลยมาเม้นให้กำลังใจหลายหลายว่าเออแม่แพรวอย่างเงี้ยแปลกเนาะเจ้าของวงเขาจัดสรรยังไงก็คือเขาเห็นสมควรแล้วค่ะอ่ารักเขาก็ดูแลเขาแล้วก็ชมเขาค่ะอย่าไปตีเขาค่ะเออสิแม่
แม่น เออ
ก็เหมือนว่าศิลปินไผศิลปินมันนั่นแหละเนาะสาวน้อยเนาะ
แม่นแล้วแพรวพราว แม่แพรวน่ะเลาก็บ่แม่นเด็กน้อย
อืม
เลาใหญ่แล้วเลารู้เรื่อง
แมน แกเป็นเจ้าของวง
เจ้าของวงด้วยซ้ำ
แมนแกจะจัดสรรแกจะเอาใครมานอนด้วยแกจะเอาใครมาสอนก็ไม่ผิดเพราะว่าแกเป็นหัวหน้าวงแกจะสอนจะสั่งสอนลูกๆในวงน้องๆในวงอะไรใครก็ได้เอามาอยู่ด้วยก็ได้แกไม่ผิดอืมก็อย่าไปจัดสรรให้เพิ่นเถาะให้เพิ่นจัดสรรของเพิ่นเองอ่าให้เพิ่นจัดระบบเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็ได้ตอบให้พี่น้องฟังแล้วเนาะเฮาก็เข้าใจอยู่ว่ามันมีแต่คนมีแต่คนอยากจับผิดอยากจะดราม่า
เออ ค่ะ อืม แม่นค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงจับผิดคือกัน เพราะว่าก่อนมี drama ก็ไปนำกันคือกัน
อืม แม่นก็ไปนำกันก็พยายามคอยบอกคอยสอนน้องนั่นแหละก็เหมือนเป็นผู้ปกครองอีกคนนึงของน้องเพลง
เออ แม่นค่ะ
เป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งแม่เนาะเป็นทุกอย่างอะถือว่าเป็นทุกอย่าง
ส่ำแม่ล่ะ เทียบอายุแล้วส่ำแม่เลย
แม่น
ส่ำแม่ผู้หนึ่งเลย
คือน้องเพลงได้ของขวัญมื้อก่อนน่ะเอยเห็นน่ะแฟนคลับเฮ็ดให้ที่มันเป็นกล่องของขวัญ
ค่ะ
ที่มีรูปน้องเพลงยืนอยู่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
แม่แพรวก็ได้เห็นไหม
อ๋อเห็นเห็นเห็น
แฟนคลับน้องเพลงน่ารักนะ เวลาทำอะไรมาให้ก็ทำมาฝากแม่แพรวด้วย แล้วก็ทำแม่แพรวน้องลลิตาน้องโตเกียวเป็นสามคนในในการ์ตูนตัวนั้นเออน่ารักแห้งเพิ่นมา
นั่นแหละ
เปิดให้เบิ่งเลยแบบน่ารักแห้ง
เพิ่นรู้ให้เพิ่นแยกแยะในจุดจุดนี้เพราะว่า
แมนแฟนคลับเขาแยกแยะได
เออ้ใช่บางคนเข้ามาก็นี่แหละมามาคอมเมนต์คำถามที่มันบ่เป็นตาถาม
เรื่องงาน อืม แมนคอมเมนต์ที่ไม่เป็นแต่อันนี้ก็คือเอามาด่ามาเบิดซ้ำว่าอ้าวแบบเพิ่นว่าแหละสิหายใจก็ด่ามาสิย่างไปไสก็ด่ามา
เออ อืม
<coughs> ใส่ไมค์ก็ด่ามา
ดราม่าแล้ว
อืมคันคนมันแบบว่า
เต้นสองวิก็ดราม่า
เออก็ด่ามาอ้าวเต้นน้อยนึงเต้นน้อยนึงก็ว่าโอ้ยเต้นแต่ท่าเดิมเต้นท่าเดิม
เออ
ไม่ไม่สวยไม่อะไรก็ด่ามาเพิ่นทั้งที่เพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้มาแต่โดนสายหมอลำซิ่งแหมพี่น้อง
ตั้งแต่ อันนี้เห็นเด้อแต่ติดตามแพรวพราวมาแต่แรกๆแต่ทันได้มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อเต้นท่านี้
อืม แล้วก็เต้นท่านี่แล้วก็ม่วน entertain ของเราแนวนี้แต่ใดไม่ผิดแล้วก็น้องเพลงทำเหมือนแม่แพรวก็ไม่ผิดอ่าเพราะว่าหมอลำซิ่งเขาก็ต้องร้องแล้วก็เต้นค่ะเขาไม่ได้แบบว่ามายืนสวดมนต์ให้คุณฟัง
แม่นค่ะ นั่นแหละ อืม อู้ถ้าไปเจอหมอลำซิ่งศาสตร์เก่าๆอ่ะที่ว่าฟ้อนเกี่ยวกันพวกเจ้าสิบ่อน
เออ แมนอุ้ยตะกี้แห้งคักก้มดมเกี่ยวแบบอันนั้นแน่แต่นี่ยัง
เออ แม่น ศาสตร์หมอลำซิ่งตะกี้เนาะ
แมนแมนเดี๋ยวนี้เฮาก็ยัง
ซุมื้อนี้เพิ่นบ่มีค่อยมีแล้ว
แมนนั่นแหละเฮาก็แบบว่าสมัยใหม่ก็คือคนก็เอาไปเปรียบว่าเป็นโคโยตงโยตีบ้างเป็นพี่ตงพี่ตีหลายแนวเออเปรียบว่าเออมาเต้นมาอะไรเหรอเอาเขาหมอลำซิ่งเขาสาย
นั่นแหละ แม่นเห็นอยู่ค่ะ
entertain เขาก็เต้นให้เจ้าม่วน
เลาบ่แม่นลูกทุ่งอินดี้เลาเป็นหมอลำซิ่ง
เอ อ แม่นค่ะพี่น้องให้เข้าใจ
เลาเป็นหมอลำหมู่นำ
แม่นอีหยังก็อย่าสิเอามาเป็นดราม่าเบิดหลายเออ
<laughs> นั่นแหละ
โฟกัสที่ผลงานดีกว่าที่การลงการร้องการแสดงให้คุณดูดีกว่าอันนั้นโฟกัสดีกว่าว่าเขาเก่งแค่ไหนเขาหญิงแกร่งแค่ไหนแพรวพราวนี่คือหญิงแกร่งแห้ง
แม่นค่ะ ให้เสพผลงานซะอันนี้ขอร้องทุกคลิปเนาะ
อืม แม นขอร้องค่ะพี่น้อง
ให้เสพผลงานของคุณแม่แพรวพราวแสงทองซะค่ะ
ค่ะ อืมเป็นกำลังใจให้เนาะเป็นกำลังใจให้พี่แพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ายังไงก็เราก็พยายามจะทำแบบว่าหาข่าวอะไร safe ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้ตลอดแหละอืมโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนก็อัปเดตข่าวสารแค่นี้ละค่ะพี่น้องไปละค่ะบ๊ายบาย
แม่น